วันนี้จอยเอาใจนะคะ สายซิ่งนะคะ สายแต่งนะคะ สายกระบะสวยๆนะคะ ใครที่อยากได้กระบะไว้ใช้งานสักคันนะคะ แล้วก็พร้อมแต่งจัดทรงให้นะคะ และที่สำคัญเครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ และเช่นเคยวันนี้เจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ เจอกับจอยแบบนี้แน่นอนค่ะ ว่าเรามีรถมารีวิวให้คุณลูกค้าชมแบบสวยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จอยเอาใจนะคะ สายซิ่งนะคะ สายแต่งนะคะ สายกระบะสวยๆนะคะ ใครที่อยากได้กระบะไว้ใช้งานสักคันนะคะ แล้วก็พร้อมแต่งจัดทรงให้นะคะ และที่สำคัญเครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เดี๋ยววันนี้จอยพาไปชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉม Vigo Champ แล้วนะคะ และคันนี้นะคะมีความพิเศษยังไงนะคะ และน่าสนใจแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้จอยจะมา พาท่านลูกค้านะคะไปชมกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียมสามชั้นแบบนี้นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบนะคะหลอดฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเดิมๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้านะคะไม่ชอบนะคะ ตัวนี้มันก็จะสีออกจะเหลืองๆหน่อย คือเป็นไฟหน้าหน้าคู่ตัวมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขัด ขัดไฟหน้าให้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันหน่อยค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะทางร้านจัดทรงให้ใหม่นะคะ ก็ทางด้านของล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นนะคะ แม็กใหม่นะคะ ยางใหม่แกะกล่องเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็กเวลนะคะ ห้า ก้านนะคะ พร้อมน็อตสีนะคะ แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ซีรีส์ยางของเขาก็จะอยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ยางขอบ สิบแปด นั่นเอง เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นกรอบโครเมียมนะคะ ครอบโครเมียมแบบนี้พร้อมกับไฟเลี้ยวนี่คะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ตัวกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ central lock ด้วยนะคะสำหรับ Vigo Champ ตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะ เป็น cab เปิดได้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ภายในนะคะ ภายในของเขานะคะ โอ้โห บอกเลยสวยมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันแบบ ชัดๆกันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นพามาดูด้านหลังกันก่อนนะคะสำหรับด้านหลังของตัวนี้นี่นะคะ ได้ยางจัดทรงใหม่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้นะและสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นมือจับโครเมียมพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะไฟท้ายของเขานะคะ ดวงใหญ่เลยนะคะ ตกแต่งมานะคะ ทรงนี้สวยๆเลยนะคะ มีโลโก้ของ Vigo Champ นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆสำหรับตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะนี่นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูฝาท้ายหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะปี สองพันสิบสาม แต่ว่าการใช้งานน้อยมากนะคะ สังเกตดูแม็กไลเนอร์ได้เลยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ร่องรอยของการใช้งานนะคะแม็กไลเนอร์แทบจะไม่มีเลยนะคะ ยังสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูน็อตทางด้านตรงนี้ข้างหลังนิดนึงนะคะ อันนี้เดิมๆเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่มีการทำสีมาไม่มีการถอดถอดเปลี่ยนข้างหลังมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกเลยเป็น Smart Cab นะคะ แคปเปิดได้นี่ก็จะเปิดได้โล่งเลยนะคะ การขึ้นลงทางฝั่งของตรงนี้ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ และนี่เลยค่ะที่จอยบอกนะคะ นอกจากเราจะจัดทรงให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีเครื่องเสียงนะคะ ชุดใหญ่ให้ด้วยนะคะ เป็นชุดลำโพงนะคะข้างหลังนะคะ ตรง เบาะของคนนั่งข้างหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นชุดลำโพงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครได้ไปจัดเต็มนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ เราก็จะมีชุดแม่แรงที่ขันน็อตล้ออะไรให้ครบเลยนะคะ ออกรถกับเพชรคาร์ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่มาดูฝั่งนี้นะคะ เปิดประตูออกมาลูกค้าก็จะเจอกับแผงประตูนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะอ่ากระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีผ้านะคะ นุ่มๆแบบนี้นะคะ นี่ตกแต่งได้อย่างแบบสวยงามมีช่องวางของวางแก้วน้ำนะคะลำโพงครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะภายในของเขานะคะ ก็จะออกแบบมาเป็นสี two-tone นะคะคอนโซล ข้างหน้าก็จะออกเป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ก็คือเป็นสีโทนที่สวยมากๆเลยนะคะ เบาะของเขานุ่มนั่งสบายนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีเบจแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในชัดๆกันนะคะคอนโซลกลางนะคะ เราก็จะเจอกับหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ นี่นะ แถมให้ด้วยนะ ตรงกลางนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ ปรับนะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะ ก็เป็นแบบ หมุนมือนะคะ แมนนวลนะคะ มีไฟฉุกเฉินให้นะคะ ตรงช่องของเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเล่น CD นะคะ เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะคะนี่ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นอของออปชันของเครื่องเสียงนะคะ พวก power ต่างๆนะคะ ให้ครบนะคะ รับรองว่าคันนี้เสียงกระหึ่มนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์นะคะ ธรรมดานะคะห้า speed นะคะสำหรับตัวนี้มีช่องเก็บของนะคะ ครบ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็แอร์แบ็กคู่หน้าให้สองลูกนะคะ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะคะ ก็นี่ค่ะ ชัดเจนนะคะนี่นะ กระจกติดฟิล์มให้ทั้งรอบคันนะคะ มีลำโพงข้างสองจุดด้วยกันนะคะ อันนี้ลูกค้าคนเดิมเขาใส่มานะคะ จัดเต็มเครื่องเสียงนะคะสำหรับคันนี้นี่แล้วก็แผงประตูนะคะ ตรงที่กด เขาเรียกว่าที่กดกระจกนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ภายในนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ ใหม่มากนะคะ รับประกันได้เลยคันนี้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ โครงหลังคาเดิมๆเลยนะคะ มีไฟในเก๋งนี่นะ ความเดิมของเขานี่ค่ะ ยังมี รอยยันนะคะ อักขระต่างๆนะคะ ของเจ้าของเดิมยังอยู่นะคะ แสดงว่าโครงหลังคาเดิมนะคะ สวยนะคะ เรียบๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ภายในของเขาก็ออปชั่นครบนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะอ่ะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นวัดรอบให้นะคะ ก็แสดงวัดรอบแสดงอ่าความเร็วนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขาจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์ปกตินะคะ แล้วก็จะมีถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะถ้าออกรถกับเพชรคาไปนะคะ ตอนนี้เรานะคะมีบริการเติมน้ำมันให้ลูกค้านะคะ ก่อนรับรถทุกคันเลยนะคะ มาดูฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ สามารถ พับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ พับได้นะแล้วเรามาดู หัวน็อตนะคะ มาดูตะเข็บของตัวรถกันหน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ความเดิมความสวยของ ตัว เม็ดอาร์คนะคะ แกะยากนิดนึงนะคะ มันนี่นะคะ ดูความเดิมของเขานะคะโอ้สวยมากนะคะนี่ กริบเลยนะคะทั้งคันเม็ดอาร์คเรียงสวยมากนะคะเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ดูหัวน็อตหน่อยนะคะ หัวน็อตฟัง ตรงนี้นะคะก็หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะ ไม่มีการทำสีใดๆนะคะ สวยมากนะคะคันนี้กริบเลยนะคะ รับประกันได้เลยแถมพรมไวนิลให้รอบคันด้วยนะคะ ออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ไปนะคะ ลูกค้าจะได้ออปชั่นครบนะคะ เดี๋ยวเรา พาไปชมนะคะ ห้องเครื่องกันนะคะและทางด้านของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย cc นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามความเดิมของเครื่องกันแบบใกล้ๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกระโปรงตัวนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการทำสีแน่นอนเนี่ยลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่าตรงนี้นะคะยังมีรอยปั๊มของ Toyota อยู่เลย แสดงว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สีเดิมสีแท้รับประกันคันนี้ไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานได้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ รับประกันสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะคะคันหน้าเดิมๆนะคะสำหรับตัวนี้นี่คันหน้าเดิมๆมีรอยจากโรงงานนะคะ ยังไม่มีการไขไม่มีการแกะใดๆนะคะ หัวน็อตนี่ก็คือยังไม่เคยขยับเครื่องเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมานะคะ เครื่องเดิมเครื่องแท้จากโรงงานมาเลยภายในห้องนะคะ น้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคะ เรารับประกันได้เลยนะคะสำหรับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ออกรถกับเราไปนะคะ เรามีบริการนะคะอ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ที่ศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานนะเรามีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บีควิกนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็ถ่ายจากช่างผู้ชำนาญการด้วยนะคะ แล้วก็เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนานถึง สาม เดือนนะคะ หรือ หมื่น กิโลเมตรนะคะ มีบริการ W Smart นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าลูกค้าจะน้ำมันหมดแบตสตาร์ทไม่ติดนะคะ เครื่องยนต์มีปัญหานะคะ เรามีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ และสำหรับราคาค่าตัวนะคะของเจ้า Vigo Champ คันนี้นะคะ สองจุดห้า E ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้นะคะ เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ขายในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะโปรนี้นะคะให้สิทธิ์สำหรับลูกค้าที่ดูในช่องทางของ YouTube และก็ช่องทางเพจเพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าโปรนี้นะคะเรามาลดพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเราเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ฟรีดาวไปเลยนะคะสำหรับคันนี้มีเครดิตไม่มีเครดิตลูกค้าฟรีดาวได้เลยนะคะ ส่งเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Vigo Champ นะคะปี สองพันสิบสาม ตัวนี้นะคะ สวยๆแบบนี้จัดทรงให้แบบนี้แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้นะคะและที่สำคัญเครื่องเสียงครบชุดเลยนะคะลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะเรียกว่าได้ไปคุ้มสุดๆนะคะแล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะเราเป็นโชว์รูมรถยนต์มือสองนะคะมีทั้งเก๋งกระบะให้ลูกค้าเลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะคะหากใครสนใจนะคะอยากจะชมรถนะคะสามารถมาได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามนะคะตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรนะคะมาหาจอยได้เลยนะคะการขายนะคะไว้คอยดูแลคุณลูกค้าทุกท่านนะคะและสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะคะโควิดแบบนี้มาไม่ได้นะคะเรามีบริการจัดสัญญาถึงที่นะคะเมื่อสัญญาผ่านเรามีบริการส่งรถนะคะให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สำหรับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะวันนี้จอยและเพชรคาร์เซ็นเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ